ให้ตกเป็นของต่างชาติ โดยจะให้ความร่วมมือกันระหว่างสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ที่มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญโลศ ไทยทัตกุล เป็นนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ภายใต้การนำของคุณถนอมศักดิ์ นวลเศรษฐ์ ประธานที่ปรึกษาสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ พร้อมด้วยอุปนายกสมาคม คณะกรรมการที่ปรึกษา และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง วัตถุประสงค์ของสมาคม 1 ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไม่ให้ตกเป็นของต่างชาติ 2 สร้างความร่วมมือในทุกมิติระหว่างสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 3 ส่งเสริมสินค้าชุมชนของไทย สู่ตลาดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 4 ดึงแหล่งเงินทุกด้านอสังหาริมทรัพย์สู่ประเทศไทย 5 ส่งเสริมความร่วมมือกับนักธุรกิจไทยและต่างชาติ 6 เผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโคกหนองนาโมเดล ตามรอยเท้าพ่อ 7 เพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลและองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ 8 ดำเนินการด้านสังคมสงเคราะห์และส่งเสริมการศึกษาการกีฬาและศาสนา 9 ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด 10 ส่งเสริมสินค้าชุมชนสู่ตลาดตะวันออกกลาง
เขาต้องการที่จะบุกตลาดอสังหาริมทรัพย์
ต่างชาติ